โอเคครับก็ตอนนี้มาถึงแล้วนะครับ อู่สุรชัยการช่างที่ จังหวัดชัยนาทนะครับ ก็รถทีมงาน CM มาส่งนะครับ ก็ทำตู้นะครับ แล้วก็เช็ค ปากเกี่ยวนะครับ มานี้นะครับ ที่นี่เขาก็รับทำ ซ่อมรถเกี่ยวนะครับ แล้วก็ทำช่วงล่าง ซ่อมปั๊มอะไรนะครับ เพราะว่า เราก็มาซื้ออะไรที่นี่นะครับ เดินลงไม่ สนใจฟ้าดินเลยละ CM นี่เขามาแจ้งซ่อมไปแล้วนะครับเขาก็นัดให้เอารถมาวันนี้นะครับ มากับยูดีของทีมงานเรานะครับ นี่ก็อยู่ติดสายเอเชียเลยนะครับขาเข้ากรุงเทพนะครับ ถ้ามาจากทางเหนือก็ก่อนถึงแยกเข้าตาคีนะครับ เดี๋ยวจะถามดูว่าฝากเทรลเลอร์ไว้ที่นี่ไว้ได้หรือเปล่านะครับ เราก็ไม่ต้องวิ่งกลับนะครับ นี่นะครับ ก็มี รถเยอะนะครับ
ครู่เมื่อสักครู่บอกว่าถ้าฉีดวัคซีนแล้วเนี่ยเกิดจะมีความวัตถุประสงค์ใช่ไหมคะแต่ได้มีการช่วยเหลืออะไรยังไงบ้างพอดีต้อง แล้วก็ ทำเป็นโม่ตรงไหน
นี่
นายกรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข
<laughs> ทีนี้ ไม่แน่ใจว่ารุ่นไหนนะครับ ก็มาซ่อมเหมือนกันนะครับ
มีมติแบบนี้ค่ะเขาก็มี ข้อหนึ่งที่สำคัญ
เราก็มาซื้ออะไรที่นี่นะครับ
ก็คือ ทั้งหมดมี3ด้านใช่ค่ะแต่ว่าด้านหนึ่งก็คือเงินจ่ายเพื่อช่วยเหลือเบื้องต้นกรณีประชาชนไทยทุกคนที่ได้รับความเสียหายจากการรับวัคซีนป้องกันโควิด -19 แบ่งเป็น ขึ้นมาเพื่อให้สามารถจ่ายให้ได้ภายใน
นี่ก็แจ้งซ่อมอยู่นะครับ
5 วันหลังยื่นคำร้องนะคะ จะได้รู้สึกสบายใจขึ้นถ้ามันมีอะไรเกิดขึ้น ตาย หรือทุพพลภาพจริงๆถาวรจริง จ่ายให้เลยไม่เกิน
นี่ครับ สถานที่ อยู่สุชัยการช่างนี่ชัยนาทนะครับ อะไรแล้วก็มาซื้อที่นี่นะครับ ก็ปั๊ม ยกบันได ของทีมงานแล้วก็มาซื้อที่นี่นะครับ แล้วก็พวกอะไหล่รถเกี่ยวต่างๆนะครับ นี่ก็กำลังคุยกันอยู่นะครับ ก็ว่าต้องเช็คตรงไหนบ้างนะครับ อันนี้ก็ เอามาซ่อมนะครับ ดูแล้ว ไม่รู้รุ่นไหนนะครับเนี่ย ก็มีรถเข้ามาตลอดนะครับ มาเทรลเลอร์ก็ฝากไว้นี่เลยนะครับ ก็ ลูกดาวก็ทำนะครับนี่น่าจะขึ้นใหม่นะครับ ของที่ อู่นี้เขาก็มีขายนะครับ นี่ก็แจ้งซ่อมอยู่ครับว่าทำอะไรบ้างนะครับ ถ้าเกียวดันเราก็มาทำที่นี่นะครับ ก็ช่วงล่างก็ เอามาทำที่นี่นะครับช่วงล่างของรถเกี่ยวของทีมงานนะครับ คันที่